ผัดมะระใส่ไข่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ บัดนี้ก็ ติดตามเด้อช่องนี่ป้าดีอยู่ช่องเพื่อนกินหายากเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ป้าดีเด้อ อ้าว สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ ป้าดีสิมาผัดมะระไข่เด้อ เราห่อใส่มะระลงไป ผัดมะระใส่ไข่มื้อนี้ เมนูอีกเมนูหนึ่งของช่องเพื่อนกินหายาก พี่น้องก็ เบิ่งเอาเด้อที่นี่ สิผัดให้เบิ่ง มะระ ผัดใส่ไข่ ผัดไปเรื่อยๆ พอเขาสุกเขาก็ใส่ไข่ลงไป แต่คนชอบเด้อ คันชอบสุก สุกๆกับผัดให้มันสุกๆนิ่มๆ ถ้าคนมัก แบบกรอบๆแน่ เขาก็ผัดพอกรอบๆ เขาก็ใส่ไข่ลงไปแค่นี้ มันก็สิแซ่บคนละแบบ คนชอบนิ่ม คนชอบแข็งแน่ แต่คนชอบ ไข่สามฟอง แต่สิใส่ไข่ขาวหลาย เพราะว่าไข่ขาวอ่ะกินแล้วมันมีโปรตีน สำหรับคนที่เฮามีอายุแน่สิกินมันสิดีต่อสุขภาพ เฮาก็ใส่ไข่ขาวลงไป ใส่ขาวหลายๆ ไข่แดงสามฟองไป ใส่เด้อพี่น้อง ใส่ไข่เด้อ เทลงไป สักพักเขาก็ใส่ ให้เขาเกาะกันก่อน เขาจะใส่ กลับเขา จะสีงาม เขาจะเอาเป็นแพก็ได้ เขาจะเอาแตกก็ได้ อยู่ที่เฮา ชอบแบบใดก็ทำแบบนั้นแหละ แป๊บนึงก่อน เหลืองนิดนึงเด้อ ไฟนิดนึง ทีนี้เขาก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป มีน้ำมันหอย ซอส ซีอิ๊ว น้ำตาล น้ำตาลยาหวานนะพี่น้อง กินแล้วดี สุขภาพเข้าคือกัน ยาหวานเนี่ย ใส่ลงไป อันนี้เขาก็ได้ ผัดมะระ หอมแซ่บอร่อยแหละทีนี้ ไปแล้วสิแล้วแล้วได้นี่ นี่ละ มันเกาะกันแน่เห็น อ้าวแล้วแล้วเด้อค่ะ มะระผัดไข่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องอ่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อต้องเพื่อนกินหายาก อยากได้เมนูหยังก็บอกป้าดี แนะนำมาสิ เฮ็ดให้เบิ่ง